โอเคครับในขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เ เราจะเริ่มมาทำการ ออกแบบ Database นะครับ ออกแบบ ER Diagram สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างโมเดล นะครับ สร้างโมเดลโดยใช้ Yii Framework นะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า MySQL Workbench นะครับ MySQL Workbench นะครับ หน้าตาไอคอนมันจะเป็นแบบนี้ฮะ MySQL Workbench สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เว็บไซต์ mysql dot com นะครับ mysql dot com นะฮะ ไปในส่วนของ Developer Zone นะฮะ เจอไหมฮะ Developer Zone แล้วก็จะอยู่ในข้างล่างนะฮะ เอ่อ ตรงไหน <laughs> MySQL Download นะฮะ MySQL Download <coughs> เอ่อ จะเห็น MySQL Workbench ตรงนี้ฮะ
MySQL download
ก็ MySQL Workbench นะครับ
Workbench
ครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดได้เลยครับ เวอร์ชัน Installer ตัวนี้ครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด เมกนะครับ มันจะให้ล็อกอินนะครับ ก็ไม่ต้องล็อกอินนะครับ กด no thanks นะฮะ just start my download นะครับ ก็จะดาวน์โหลด นะครับ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ก็ติดตั้งตามปกติครับ อันนี้ next next yes yes โอเค โอเคครับ <laughs> นะครับ เปิดขึ้นมาก็ นะลองเปิดขึ้นมานะครับ นะฮะ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ
น่าจะยังไม่เป็น
นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ
อ่าขึ้นไปแล้วครับ
ครับ คือหัวใจของ เว็บแอปพลิเคชันที่เราจะพัฒนาเนี่ยนะครับ ผมมองว่า เราควรที่จะวิเคราะห์และออกแบบระบบให้ดีก่อน นะครับ ให้ดีก่อน อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ยิ่งดีครับ ก็คือให้มันครอบคลุมระบบงานของเราก่อนนะออกแบบใน ในโปรแกรมนี้แหละนะครับ คือออกแบบแบบ ลูกทุ่งนิดนึงนะ <laughs> ลูกทุ่งนิดนึงก็คือ เราจะเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมาออกแบบในนี้ นะครับ จะเก็บข้อมูลอะไรบ้างในตารางมี field ไหนบ้างนะครับ ก็จะวิเคราะห์กันในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงข้อมูลกันให้เรียบร้อย ค่อยไปเขียนโปรแกรม นะฮะ จะไม่ใช่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วก็เขียนโปรแกรมเลยนะครับ จะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าเขียนโปรแกรมเนี่ยจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะครับ ต้องออกแบบก่อนนะครับ บางที่บางบริษัทอาจจะ ออกแบบสองเดือน นะ coding เดือนเดียวนะครับ ถ้าเราออกแบบระบบดีนะครับ เวลาไปโค้ดโปรแกรมเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์คนใช้ด้วย นะครับ ต้องวิเคราะห์จากคนใช้ เราต้องเก็บข้อมูลผู้ใช้งานว่าต้องการอะไรบ้าง แล้วก็มาดีไซน์มาออกแบบ พอออกแบบเสร็จปุ๊บเขียนโปรแกรมออกมา มันก็จะตอบกับ คนใช้ได้ตรงเป้านะครับ แต่ถ้าเราแบบว่า ออกแบบไปด้วยเขียนโปรแกรมไปด้วย อย่างนี้โปรเจกต์จะใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ การที่เพิ่มเข้าไปหนึ่ง field เข้าไปในตารางเนี่ย เราต้องไปแก้โค้ดนะไปแก้โค้ด มันก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วไปแก้หลายที่ด้วยนะครับ เพิ่มหนึ่ง field ในความเป็นจริงไม่ไม่อย่างนั้นฮะบางทีอาจจะเพิ่มเป็นสิบ field อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มันก็จะจะทำให้ยุ่งยากในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ทางที่ดีควรที่จะออกแบบให้เสร็จ หรือว่าให้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะฮะ ถ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ยิ่งดีนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมก็จะพาไปเรียนรู้ในเรื่องของการสร้าง entity relationship หรือว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง entity นะครับ entity มันเป็นคำศัพท์ทางด้าน database นะครับ จริงๆ entity ก็คือตาราง table นั่นแหละนะครับ ก็มาตรงนี้ก็ไฟล์ new model นะครับ ไฟล์ new model นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อให้ ดับเบิลคลิกแล้วก็ตั้งชื่อเดียวกันกับชื่อของ โปรเจกต์ของเราเลยนะครับ ผมตั้ง Yii underscore training สอง นะครับ Yii underscore training สอง อันนี้ศัพท์ทางด้านฐานข้อมูลก็เรียก schema schema ก็คือชื่อฐานข้อมูลนั่นแหละนะฮะ
อ้าวอะไรครับ
ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์ Yii training สอง นะครับ แล้วก็เปลี่ยน collation เป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเราจะใช้การเข้ารหัสตัวอักษรเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ได้ไหมครับ Yii training สอง นะครับ อ่า ได้ไหมครับ
ครับก็ต้องแก้ ยู ที เอฟ
อ่า ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะครับ ได้ไหมครับ
Unicode สี่
ซี ไอ ครับ อันล่างสุดของ ยู ที เอฟ แปด นะครับ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ ในส่วนของ Yii Framework เนี่ย มันจะมีลักษณะนี้ครับ คือ ดับเบิลคลิกที่ add diagram นะครับ อ่า อันนี้เขาเรียก ER diagram นะฮะ ER diagram ส่วนใหญ่เราจะใช้ลักษณะ one to many นะครับ โอเค นะครับ ก็เราจะทำสัก สองสาม ตารางนะฮะ โอเค ตารางแรกนะครับ คลิกที่ table นะครับ แล้ว แล้วก็มาคลิกใน state พื้นที่ทำงานของเรานะครับ ได้ไหมครับ มันจะขึ้น table หนึ่งนะครับ เราดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ แล้วก็ใส่ชื่อ table นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า user แล้วกันนะฮะ ตาราง user อ่ามันมีธรรมเนียมของการออกแบบอยู่ก็คือ field แรกเนี่ยจะต้องเป็น field ที่มีชื่อว่า ไอ ดี นะครับ แล้วก็ enter จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นรูปกุญแจให้เรา ไอ ดี แล้วก็ enter นะฮะ มันจะขึ้นรูปกุญแจให้เราหมายความว่า อันนี้เป็น primary key หรือ คีย์หลักนะครับ นี้ในคีย์หลักเนี่ยเราจะต้องมาติ๊กตรงนี้ด้วยครับ เอ ไอ auto increment หมายความว่าให้มันเติมข้อมูลลงไปอัตโนมัติเลยนะครับ ข้อมูลในที่นี้ก็คือตัว running number นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะ อ่า ต่อไปสิ่งที่ตาราง user จะต้องเก็บมีอะไรบ้างครับ อ่า อย่างเช่น username อ่า password first name last name นี้เป็นต้นนะครับ <coughs> อืม เอาเป็น basic ก่อนนะครับ <laughs> โอเค ทีนี้นะครับ เราก็มากำหนดเพิ่มเติมนะครับ ในระดับของ Database เลยนะครับ อย่างเช่น ใน field username นะครับ เราใช้ความยาวไม่เกิน สี่สิบห้า ตัวอักษรนะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นค่าไม่ว่างนะครับ จะต้องมีข้อมูลก็คือเราต้องมาติ๊ก เอ็น เอ็น นะครับ ติ๊ก เอ็น เอ็น นะครับ นะครับ เอ็น เอ็น คือค่าไม่ว่างนะครับ แล้วก็ไม่ว่างทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่างทั้งหมดเลย จะต้องมีข้อมูลถึงจะบันทึกลง Database ได้ ทีนี้ username จะต้องเป็นค่าไม่ซ้ำก็คือ U ยู คิว นะฮะ เป็น unique index นะฮะ ก็ติ๊กของ username ด้วยนะครับ เป็นค่าไม่ซ้ำหมายความว่า username ที่มีในระบบจะต้องไม่ซ้ำกันนะฮะ ซึ่งเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จทีนี้นะครับ คอมเมนต์เราก็ใส่เป็นภาษาไทยครับ ชื่อผู้ใช้ อ่า เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมนะครับ ทำไม ตอนที่เราใช้ Yii Generator สร้างโมเดลนะครับ มันจะจะเห็นภาพตรงนั้น Password ก็รหัสผ่านนะครับ First name ก็ชื่อ Last name ก็นามสกุล first name เราอาจจะเปลี่ยนความยาวเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย last name ก็ หนึ่งร้อย ทำไมถึงเก็บเป็นชาฮะ วาชาครับ วาชาคือ สมมุติว่าความยาว หนึ่งร้อย เนี่ย ชื่อของเราจริงมีความยาวแค่ ห้าสิบ มันก็เก็บแค่ ห้าสิบ นะครับ ส่วนที่เหลือมันไม่ได้เก็บ อ่า แต่ แต่ถ้าเป็นชาธรรมดานะครับ ความยาว หนึ่งร้อย ชื่อของเรา ห้าสิบ ที่เหลือเป็นสเปซว่างอีก ห้าสิบ นะครับ ก็คือเก็บเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ โอเค ครับ เราจะต้องใส่คอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็คือคอมเมนต์ของตารางครับ อ่า นะครับ ตารางผู้ใช้ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดว่าสมัครเข้าระบบล่าสุดวันไหนเวลาเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ลงนะครับ เอาแค่แค่นี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ให้เห็นภาพ นี่คือตารางเดียวนะฮะ ตาราง user ทั้งนี้ทั้งนั้นการวิเคราะห์ระบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะลงรายละเอียด ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะลงรายละเอียดเยอะหรือน้อยแค่นั้นเองนะครับ มันเป็นเหมือนศิลปะนะครับ การวิเคราะห์และออกแบบระบบครับ อันนี้ user นะครับ เสร็จทีนี้ผมจะมีตารางเพิ่มนะครับ ผมก็คลิกแล้วก็ตั้งตั้งชื่อว่า ชื่อว่าอะไรดี Product เหมือนกันนะครับ สินค้า Product นะครับ เหมือนเดิมครับ เป็น ไอ ดี Enter นะครับ เป็น เอ ไอ นะครับ Product name ชื่อสินค้า Product Price เป็น int integer ราคา อันนี้ตารางสินค้า ชื่อสินค้ากับราคา นะครับ Product price นะครับ ชื่อ เอ่อ ราคาเป็นจำนวนเต็มนะฮะ integer นะครับ อันนี้ผมลงแค่นี้ก่อนนะครับ ให้เห็นภาพก่อนนะครับ ทีนี้ เอ่อ ใส่อีกตารางหนึ่งนะครับ เป็น product type product type ไอ ดี ก็เป็น เอ ไอ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น product type หนึ่งร้อยเหมือนกัน ค่าไม่ว่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประเภทสินค้า ประเภทสินค้า โอเค อย่าลืม เอ ไอ ครับ เป็น เอ ไอ ก็จะบอกว่าสินค้านี้อยู่ในประเภทไหน นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรา เรากำลังที่จะสร้างระบบซื้อขายสินค้านะฮะ โอเคนะครับ Product type
เพศสินค้าครับ ประเภทสินค้า
ครับ เป็นประเภทสินค้า โอเคครับ ทีนี้เราจะสร้าง relation หรือความสัมพันธ์นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ ในที่นี้เราจะเป็นลักษณะของ one to many ใช้ตัวนี้นะฮะ คลิกที่ตัวนี้ทีหนึ่งนะครับ
อ๋อดูนี่
n ต่อ n ที่เป็นจุดปะนะครับ
หนึ่ง หนึ่งต่อ n นะ
ครับหนึ่ง หนึ่งต่อ n จุดปะนะครับ คลิกที่ product แล้วก็ไปคลิกที่ product type นะครับ เราจะเห็นว่า product type มันมีขามา ใช่ไหมฮะ แล้วก็มาที่มันจะมี field product type ไอ ดี โผล่ขึ้นมาให้เราโอเคนะฮะ นี่คืออความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมมา ก็ระบุว่าสินค้าหนึ่ง สินค้าชิ้นหนึ่งอยู่ในหมวดหมู่ หมวดหมู่หนึ่งโอเคนะสินสินค้าชิ้นหนึ่งอยู่ในหมวดหมู่หมวดหมู่หนึ่งหรือว่าหนึ่งหมวดหมู่มีสินค้าหลายชิ้นนั่นเองโอเคนะฮะหนึ่งหมวดหมู่มีสินค้าหลายชิ้นนะฮะเช่นหมวดหมู่หนังสือก็มีหนังสือหลายเล่มอยู่ในนี้อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือ one to many
อืม
one to many สาเหตุที่เราทำ relation อย่างเงี้ยก็เพราะว่าเวลาที่เราสร้าง generate code ด้วยด้วย Yii เนี่ย มันจะสร้าง relation ให้เราด้วยในนั้น
อืม
ซึ่งแบบอัจฉริยะมาก <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ทำการ forward ไปที่ database ครับ ก็มาที่คำสั่ง database แล้วก็ forward engineer ครับนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ถึงตรงนี้ก็ next นะครับ forward engineer เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่เราจะเอาโครงสร้างที่เราทำไว้เนี่ย ตาม ER diagram เนี้ย forward ไปที่ MySQL โอเคนะครับ มันจะไปสร้างฐานชื่อฐานข้อมูลไปสร้างตารางในนั้นให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ
อืม
อ่าอันนี้เป็น option นะครับ เราไม่ได้เลือกนะ
อืม
ก็ next ไปนะครับ อันนี้เป็นฟิลเตอร์ว่าเราจะเอาตารางไหนบ้างไม่เอาตารางไหนบ้าง อันนี้เราทั้งหมดเลยนะครับ ก็ next ไป นี่คือคำสั่ง เอส คิว แอล ที่มัน generate ให้เรานะครับ จะเห็นว่ามันจะสร้างตารางให้เรา เอ่อ สร้าง schema สร้างฐานข้อมูลให้เราด้วย next ไป successful close นะครับ นี้ไปดูหน้าตาที่มันสร้างให้เราครับ วิธีเข้าก็คือ ในเครื่องผมมันเข้า localhost ไม่ได้ ผมก็จะเข้า หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง slash php myadmin นะครับ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าเข้าไปที่ Yii สอง Yii Training สอง ใช่ไหมครับ Yii underscore training สอง ก็จะเห็นว่ามันจะมี table เกิดขึ้น สาม table ตามที่เราดีไซน์ไว้ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ลองเปิดเข้าไปที่ตาราง
ต้องมีสอง table เหรอ
นะครับ คลิกเข้าไปดูที่ user นะครับ คลิกเข้าไปดูที่ user นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีชื่อ field เนี่ย มันจะมีขีดเส้นใต้อยู่ จุดปะ เอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นคอมเมนต์ที่เราใส่ไว้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ชื่อรหัสผ่านอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยนะครับ
ทำไมไม่มี
นะครับ นะครับ อ่า อยู่ในส่วนของ structure นะครับ ทีนี้ลองคลิกที่ product นะครับ คลิกที่ product แล้วก็ลองดู relation view นะครับ เพราะว่าเราเราสร้าง relation ไว้ใช่ไหมครับ จะเห็นว่ามันจะมี relation ไปยัง ในใน field product type ไอ ดี เนี่ยนะครับ มันจะเชื่อมไปยังตาราง product type ใน field ไอ ดี เห็นไหมฮะ นี่คือ relation ที่มันสร้างให้เรา นะครับ สร้างให้เรานะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ดีนะครับ ที่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า โอเคนะครับ นี่ก็คือการใช้ซอฟต์แวร์ช่วยในการออกแบบนะครับ ออกแบบ Database นะครับ ก็จะทำลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวตอนที่ทำเวิร์กช็อปก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเราจะทำระบบอะไรลักษณะไหนนะครับ โอเค อันนี้ให้เห็นภาพว่าเเราดีไซน์แบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ อ่า จะไปต่อไหมหรือว่าหยุดวิดีโอดี อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของการสร้างโมเดลต่อนะครับ เดี๋ยวหยุดเรื่องของการดีไซน์ไว้ตรงนี้นะครับ